เหรอ
ใช่ครับพี่
ครับว่าไงครับ
เวลาไปถ่ายเงินแก๊งเล็กๆอย่างเงี้ยต้องไปขอว่าไงอ่ะ
จริงๆมันไม่เชิงถ่ายหรอกจริงๆมันมีมันมีหลายเรื่องเว้ย
คือพี่บีทเขาจะพ่อพาเกินไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมอยากถ่ายเงินแบบ LK มั่งอ่ะ
ได้อะดิ เท่าไหร่อ่ะ
ต้องต้องไปไม่ต้องไปหน้าบ้านเขาแล้วบอกว่าไงอ่ะ
อืมค่าคุ้มครอง แค่นั้นแหละ
แบบนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเขาสวนกลับมาใครให้มึงคุ้มครองเขาอ่ะนั่นแหละวิลลี่
ตอนนี้แก๊งไหนน่าเก็บมั่งครับบอกบอกผมหน่อยดิ
จริงๆที่ผมจะเก็บเนี่ยคือมันก็ต้องมีปัญหากันอยู่แล้วอะถึงเก็บอะ ปัญหาที่มันมันแบบ มันมีอยู่แล้วอะมีเรื่องอยู่แล้วเข้าใจใช่ปะ
อ่าอ่า
อืม
ครับ บอกว่ามาเอาค่าคุ้มครอง
เท่าไหร่เท่าไหร่
อะไรนะครับ
อยากได้เท่าไหร่ครับค่าคุ้มครองอะ
บอกบอกเขาว่ามาเอาค่าคุ้มครองใช่ไหม
ไม่ไม่เมื่อกี้คุณคุณบอกว่าคุณจะมาถ่ายโอเคไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมมาเรียนรู้ครับ
อืมก็คือมันต้องมีอะไรอยู่แล้วครับ
ถ้าถ้าไม่มีนี่ไปเอาได้ไหมอะ
นึกนึกออกไหม ถ้าไม่มีก็ผมก็ไม่อยากได้นะ
โอเคครับ ไอ้ไอ้ไข่ไอ้ไข่
เขาเข้าใจที่กูพูดปะวะไอ้เหี้ย เขาจะเข้าใจที่เราพูดปะวะ
ไหนนายน้องชายกูเนี่ย
ไหนไหนไหนน้อง
กีฬาน้องชาย
ไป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 
ไปไหนนี่คุยกันก่อนไอ้เหี้ยรีบไปไหน
อันนี้ว่าจะไปเลย
ถาม
มาโคตรไอมาโคตรดีดอ่ะ
เขามาถามทำไมวะ
ไม่เขาเขาอยากเก็บสวยบ้างไงอืม
นอนอะ
ว่าเขาจะเข้าใจในสิ่งที่กูพูดปะ คือมันต้องมีอะไรกันอยู่แล้วอะไม่ต้องไปเก็บหรอกไอ้เหี้ย
เข้าใจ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  เออเจเดียคือยังโพสต์โพสต์รับหาคนอยู่เลยตอนเนี้ย วันเนี้ยผมเห็นละ
สิ่งที่กูกลัวคืออะไรรู้ปะกูเจอบ่อยมากเลย แบบเหลี่ยมไม่พร้อมคนน้อยอะไรหลายอย่างอะ สุดท้ายพอแม่งตีแก๊งอื่นแม่งฟูได้งงไหม
ก็อยู่ที่เราไงว่าเราจะใจอ่อนหรือเปล่า ถ้าเราใจอ่อนเราก็จะโดน เด็กหัวเหลี่ยมอะ เหมือนแบบลบเหลี่ยมเราอะ
Feel เดียวกับไอ้เนี่ยจำก่อนเราตีคุยได้ปะ
นั่นแหละ
ผมจะไม่อยู่เลยครับผมจะยุบผมจะขายบ้าน
อืมเนี่ยสุดท้ายตอนตีก็ฟูอยู่ดีอะ
ไอ้เฮียโคตรน่าเบื่อเลยเหมือนมันใช้เหลี่ยมแบบ หลีกเลี่ยงเราอะแต่กับแก๊งอื่นแม่งแม่งแม่งเล่นได้อะ